สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <coughs> และในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณอิซาชาบอฟนะฮะเล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะ ซึ่งผมก็จะเรียกว่าญี่ปุ่นนั่นแหละนะ สั้นๆนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะก็เป็นญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ คุณคูคูบาลิบรานะฮะ คูบาคูบาลิบราคูบาลิบรา อยู่ฝั่งขวานะ ญี่ปุ่นสีเขียวนะครับผม อยู่ใน map เอ่อ Infinity Isle นะฮะ map ยอดนิยมนะ เป็น map ขนาดเล็กที่ มีความสมมาตรสูงนะ แต่ก็ไม่ได้สมมาตรแบบเป๊ะๆนะฮะ แต่ก็พอเอามาเล่นแบบแข่งขันหรือว่าฝึกฝนฝีมืออะไรกันได้นะ เป็น map ที่เขาเรียกว่าไงมีความ อืมสมมาตรแหละ ยุติธรรมดีนะฮะ สมมาตรซ้ายขวานะฮะประมาณนี้โอเค อ่ะ มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ ญี่ปุ่นเจอกันเองนะครับ แมตช์นี้ฝั่งสีเขียวสร้างแมลงปอออกมาเกาะที่รถเก็บแร่ก่อนเลยนะฮะ เพื่อทำการ harassment เอ่อ economic นะฮะทำให้รถเก็บแร่นี่เก็บได้ช้าลงนะ ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้โรงรถก็มาแล้วนะครับ ของฝั่งสีเขียวนะฮะ ตรงนี้สีเขียวส่งแมลงปอมาเติมอีกระเบิดไปยังไม่พังนะฮะ อีกตัวหนึ่งฮะ ว่าไงครับ เกาะเลยแล้วก็กดเลยนะฮะ self destruct แล้วก็ตู้มไปนะครับ อืม damage เข้าโรงเก็บแร่ด้วยนะ อืม โอเค ตอนนี้แต่ละฝ่ายมีบ่อน้ำมันเป็นของตัวเองแล้วนะฮะ ฝั่งละหนึ่งบ่อนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็พยายามผลิตทหารราบออกมานะ จะเล่น เอ่อ อะไรนะ Imperial Warrior กับ Tank Buster นะฮะ ประมาณนี้ ส่วนฝั่งสีเขียวว่ายังไงเอ่ย ฝั่งสีเขียวนี่มีเทงุบินมาแล้วนะฮะ สีเขียวน่าจะเห็นแล้วล่ะ เทงุบินมา scout ซะขนาดนี้ ถ้าไม่เห็นนี่ก็แปลกแล้วนะฮะว่าแต่ยังไงครับ ส่งมาตรงนี้เตรียมตัว harass รถเก็บแร่นะฮะแต่ว่ากดระเบิดเอ่อแมลงปอก่อนก็จะดีนะฮะแต่ตรงนี้ว่าไงซีอู สีน้ำเงิน ว้าว เผลอแป๊บเดียวนะฮะ โรงทหารมาแล้วนะ อยู่ในบ้านฝั่งสีเขียวด้วยนะครับ รถเก็บแร่นี่ถึงกับต้องหยุดเก็บแร่ชั่วคราวนะฮะ เปลี่ยนไปใช้ป้อมปืนนะครับ ดักรอหน้า หน้าประตูอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่งั้นนี่น่าจะดักไม่อยู่นะ ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียว เอ้า โรงทหารไปแล้ว น่าจะขายทันอยู่แล้วมั้ง แต่ที่แน่ตอนนี้เทงูออกมาแล้วนะครับ อืมเจอทหารราบกับ Tank Buster แล้วไงครับ เทงู พลีชีพนะครับ เข้าประชิดเลยนะฮะ จังหวะนี้ระเบิด ตุ้ม เรียบร้อยครับผม อือได้ไปเพิ่มอีกสองคนนะฮะ เหลือ Tank Buster อีกหนึ่งคนนะครับ จังหวะนี้ แล้วว่าไงครับ ฝั่งสีเขียว จะไหวไหมฮะ โอ้ต้องยุบโรงเก็บแร่ทิ้ง ขายทิ้งเลยนะฮะ เอารถเก็บแร่มาไล่เหยียบไล่ยิงนะ จังหวะนี้ไม่งั้นก็ไม่ได้นะครับยังไงครับ เอ็ม ซี วี เข้ามาพยายามทำ splash damage นะฮะ ไม่โดนนะครับ อือตรงนี้ มายิงแลกกันอีกนะฮะ Tank Buster นี่มันมันเป็น unit ที่มันเขาเรียกว่าไงเอาไว้สู้กับเทงูไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้มาเป็นฝูงนะเออ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวนี่ถึงกับต้องขายโรงรถทิ้งเลยนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้เงินไม่น่าจะพอเอ่อ เอ็ม ซี วี เจอกันเองนะครับ จังหวะนี้ ฝั่งสีน้ำเงินก็พยายามทำ body block ด้วยนะ ตรงนี้เทงูบึ้มไม่บึ้มนะ แต่ว่าบินขึ้นฟ้านะครับผม ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียวพยายามเอา เอ็ม ซี วี มาไล่เหยียบนะฮะ โดนลำแสงยิงอัดเข้าไปนะครับ จังหวะนี้แล้วยังไงครับ ยังรอดอยู่นะ มีทหารติดดาวด้วยหนึ่งคนนะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับ เพราะฝั่งสีเขียวนี้น่าจะแตกนะ ไม่น่ารอดนะ เหลืองแล้วนะครับ เลือดตอนนี้ควันขึ้นแล้วนะฮะ เหลือเทงูลอยลำอยู่บนฟ้านะ แต่ว่าใช้การไม่ได้นะ ฝั่งสีเขียวนะ อืม เพราะถ้าเทงูโอ้สองลำเลยนะ ถ้าเทงูลงพื้นปุ๊บนี่คือโดน Tank Buster ยิงแตกแน่นอนฮะ แต่ตรงนี้เขาต้องพยายามเอา เอ็ม ซี วี ลงน้ำหนีตายให้ได้ นะฮะ จะได้หรือเปล่าครับ จะได้หรือเปล่า โอเคลงน้ำแล้วโอเคได้อยู่นะฮะอ่า อือหือก็เกือบจะไม่รอดนะฮะจังหวะนี้โอ้โห แล้วฝั่งสีน้ำเงินก็จะตามมานะอืม โอเค แต่แล้วยังไงนะครับ มันก็ทำ damage ให้กันและกันไม่ได้อยู่ดีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่ก็ มา drop เทงูทุย drop เทงูไว้สองตัวนะ จุดนี้นะ แสดงว่าแลกกันนะเนี่ย อืม สลับกัน รุกรับ ทำ damage ให้กัน เออ น่าจะเรียกว่า base trade นะฮะ แลกฐานกัน แล้วแต่ว่าใครจะทำอะไรยังไง เอาแล้วตรงนี้ โอ้โห คุณกางไว้ข้างๆกันอย่างนี้เลยนะฮะ สุดยอดเลย อย่างนี้ถ้าหากว่าฝั่งสีเขียวกดขายทิ้งเนี่ย สามารถเอา engineer เข้ามายึด ตรงนี้ได้นะ แต่ประเด็นคือฝั่งสีน้ำเงินเขาก็จะยุบหนีไง นั่นแหละ อือหือ ตรงนี้ไว้ครับ รถเก็บแร่ยังอยู่นะ ฝั่งสีเขียว เอามาไล่ยิงอย่างนี้เลยนะฮะ โรงไฟฟ้าก็บึ้มไปอีกแล้วนะครับ อือหือ รถเก็บแร่ก็ตามไปนะ โอ้โห อาวุธ ยุทโธปกรณ์ของฝั่งสีน้ำเงินนี่คือพร้อมมากนะ มีทั้งต่อต้านทหารราบและต่อต้านยานเกราะนะ ว้าว หน่วยรื้อถอนสิ่งก่อสร้างนะ Tank Buster นะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวก็รื้อถอนสิ่งก่อสร้างโดยการใช้เทงูยิงนะฮะ อือหือ แล้วยังไง ก็แตกแน่นอนนะฮะ จังหวะนี้ต่างฝ่ายต่างไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ นอกจากโรง น้ำมันนะฮะ ตรงนี้เข้ามา อื้อหือ ระยะยิงพอดีตายไปนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย เอ็ม ซี วี โอเค พับเก็บแล้วก็น่าจะขึ้นมากลางบนนี้แหละ เออ แถวนี้นะฮะ ดูทรงแล้ว ตรงนี้ว่าไงครับ เอ้า รถเก็บแร่บึ้มไปอีกแล้วนะฮะ ว้าว แต่ว่าเทงูนี่ก็เกือบพังนะ โอเค เทงู อ้า อย่างน้อยลำนี้มันติดดาวนะ มันสามารถ regen เลือดได้นะครับผม ตอนนี้เลือดก็กลับมาเหลืองแล้วนะ ตรงนี้ เอายังไงครับ ทหารโดนยิงเรียบร้อยครับ ฝั่งสีเขียวน่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ นอกจาก เอ็ม ซี วี กับเทงูนะครับ โอเค โรงไฟฟ้า <laughs> อื้อหือ กลางปุ๊บกดซ่อมปั๊บ ว่าแต่ฝั่งสีเขียวนี่เงินเข้าเหลือเท่าไหร่ โอ้โห สี่พัน อย่างเยอะเลยนะฮะ อื้อหือ ส่งเทงูเข้าไป ยังไงครับ โอ้ เลือกใช้ Point Defense Drone ด้วยนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินก็ตามมาติดๆเลยนะจังหวะนี้ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ตอนนี้ไม่มีพลังงานไฟฟ้านะฮะ อ่า ไม่พอนะฮะ โอเค กลางอัดหน้าบ้านกันอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วยังไงครับ ฝั่งสีเขียวคุณต้องขึ้นมากลางตรงนี้นะฮะ เอา เอา อ่ะฮะ อย่างนี้เหรอครับ เอ้า ทำไม หรือว่าถ้ากลางตรงนี้เนี่ย Tank Buster สามารถยิงได้ใช่ไหม ยิงจากบนหน้าผานี้ หรือยังไงครับ ดูจากระยะแล้วน่าจะยิงได้นะ เพื่อความปลอดภัย แต่ว่ามันจะยิง ยิงรถเก็บแร่ถึงปะ นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว้าว สีเขียว drop เทงูมาไล่ยิง เอ็ม ซี วี แล้วนะฮะ ดูทรงแล้วเกมนี้น่าจะยาวนะฮะ โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยนะครับ base trade แลกฐานกันไปนะฮะ ว่าไงครับ สีน้ำเงินโดนไล่ยิงอยู่ก็ต้องขึ้นบก แต่เทงูมันก็ขึ้นบกได้นะฮะ อย่าลืม แต่ว่าถ้าเทงูขึ้นบกมานี่ก็มีโอกาสที่จะเจอพวกนี้ยิงอยู่นะ โอ้ Tank Buster ยิงไม่ถึงนะฮะ ดีอยู่นะครับ ดีอยู่ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ เหยียบเทงูบึ้มไปหนึ่ง อือหือ แล้วยังไงล่ะครับ จังหวะนี้ก็หนีตายไปอีกนะฮะ จะมาเหยียบใช่ไหม ตรงนี้อย่าโดนเหยียบนะฮะ เอาลงน้ำครับ อย่างนั้นแหละนะฮะ อ่า เพราะว่า unit unit ที่เป็น unit ทางน้ำเนี่ย มันจะไม่สามารถเหยียบกันได้นะ อ่า มันไม่สามารถทำ damage อะไรอย่างอื่นได้นอกจากการโจมตีปกตินะครับ อืม อ่า ยกเว้นการใช้ อ่า skill หรือว่าความสามารถด้วยนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไว้ครับ แมงปอระเบิดไป อื้อหือ แล้วยังไงฝั่งสีน้ำเงินยุบกำแพงลงมา เทงู drop ไหม หรือว่าติด cooldown อ๋อ โอเค drop อยู่นะฮะ ตรงนี้ อื้อหือ ยิงแลกกันเลยนะครับผม โอ้โห แล้วมี Tank Buster เดินตามมาด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ แตกหนีลงน้ำนะฮะ โอ้โห ตามสูตรนะครับ อย่างเดือดเลยนะ แล้วฝั่งสีเขียวตอนนี้มีทรัพยากรอยู่แค่แหล่งเดียวนะ ก็คือเหมืองแร่ณจุดนี้นะ ว้าว แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ เหลือเทงูอยู่ลำหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอเค โรงเก็บแร่กำลังมาใหม่นะฮะ แต่ว่าดูทรงแล้วฝั่งสีเขียวเนี่ยอาจจะเล่นท่าเรือก็ได้นะ อ่า ตรงนี้ว่าไงครับในฐานใหญ่ ยังแหว่งอยู่นะฮะ สลับกันแหว่งนะฮะ โอ้โห แล้วกดซ่อมฐานใหญ่ทีหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานมากนะ เพราะว่าเลือดมันเยอะนะครับ เป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ สำหรับเกมตระกูล c&c นะฮะ นั่นแหละ จริงๆมันก็เยอะมาตั้งแต่ภาคสองแล้วนะ ตรงนี้ว่าไง Sleeper Ambush โอ้ ถึงว่าละฝั่งสีน้ำเงินมีทหารมาเติมได้ยังไงนะ เติมแบบเติมไวมากนะ ใช้อันนี้นี่เองนะครับผม โอเค วิ่งตามเลยฮะ แล้วว่าไง เทงูขึ้นบินนะครับ หนีตาย ตรงนี้ โอ้โห โรงเก็บแร่มาสร้างไกลซะด้วยนะฮะ เอาตรงนี้เลยนะฮะ กลางน้ำอีกที่หนึ่ง นึกว่าจะขึ้นมาสร้างบนบกนะจุดนี้นะ แต่ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้กำแพงอยู่นะ Fortress Wall แล้วมันจะเป็นยังไง ผมว่าจังหวะนี้นี่ อาจจะเป็นจังหวะในการ เอ่อ ฟาร์มกองทัพของทั้งคู่นะ อื้อหือ ไม่มีใครยอมใครนะฮะ เล่นมาแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นช่วงแห่งความสงบสุขนะครับ เพราะฉะนั้นไหนเขาดูซิอีซาชาบอฟ Fortify Fleet โอ้โห จะเล่นทัพเรือนะฮะ อ๋อ อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้จะเล่นทัพเรือ แต่ว่าจะเปิด Sleeper Ambush ก็ Balloon Bomb นะ แต่ว่าฝั่งซีนี่ไง Balloon Bomb มาแล้วนะฮะ แต่มันก็ทำ damage ไปได้แค่นี้ สำหรับ Construction Yard มันก็ถือว่าเข้าน้อยอยู่นะ แต่ว่า คูบาลิบรานี่คือเล่นอะไรครับ Honorable Discharge Point Defense Drone แล้วก็ Emperor's Rage ไม่ไม่ไม่ อันนี้เขาเหลือแต้มหนึ่งนะ ทำไมเขาไม่เลือกอะใช้ Emperor Rage ก็ได้นะ ดีมากเลย เอาไว้ buff กองทัพนะฮะ มันจะได้จบเกมไวๆนะ แต่จังหวะนี้ไว้ครับ ยิงอัดเข้าไปเรียบร้อยครับผม ประเด็นคือเทงูตัวนี้มัน regen เลือดได้นะฮะ นี่แหละความ น่ากลัวอย่างหนึ่งนะ วิ่งอ้อมหน้าอ้อมหลังกันเลยนะครับ จังหวะนี้ <laughs> ผมว่าฝั่งสีเขียวถ้าหากว่าเสียเทงูลำนี้ไปนี่คือน่าจะยอมแพ้ได้เลยนะ คือแบบคืนชีพไม่ได้แน่นอนอะ ตรงนี้ไหมครับ โรงรถเหรอฮะ ทำไมเปิดเป็นโรงรถทำไมไม่เล่นท่าเรือ ไหนๆตัวเองก็อยู่บนน้ำแล้วนะอืม ขึ้นท่าเรือ นี่ไงฝั่งสีมือเขาเล่นท่าเรืออยู่เนี่ย โอ้โห มาสร้างไว้ตรงนี้ซะด้วย เห็นไหมล่ะ เขาจะเห็นกองทัพฝั่งสีเขียวไหม ดูแต่ว่าตรงนี้เทงู drop ลงมานะครับ ยิง Tank Buster เข้าไป ยังไงครับ ยิง ยิงทหารไหม ไม่ยิง หนีก่อนนะฮะ โอ้โห เจอสามตัว อุ้ย เจออีกฝูงหนึ่งนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ไหวนะครับ ขึ้นบินก่อนเลยนะฮะ จังหวะนี้ หนีตายนะฮะ โอ้โห อ่ะ โรงทหารมาแล้วกดสร้างอะไรครับเนี่ย กด on hold ไว้ด้วยนะ ตรงนี้ โรงประกอบหุ่นรบจักรกลนะครับ สร้างไว้ไกลมากเลยนะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะเนี่ยดูทรงแล้ว ครับ และตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีเขียว กดซ่อมไหม ยังไม่ซ่อมนะ ยังไม่อยากเสียตังค์นะฮะ อ่า ตรงนี้ ว่าไงครับ เทงูบินมาอีกทีนึง แต่ก็ไม่ drop นะฮะ ถ้า drop ลงไปนี่ก็รู้เรื่องนะครับ ตรงนี้ยังไงครับ เรือยาริ โอ้โห จี จี แน่นอนครับ จังหวะนี้ เอ็ม ซี วี นี่ก็สภาพร่อยหรอ กำลังจะพังด้วยนะฮะ พับเก็บหนีเลยครับ แล้วว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินส่งยาริเข้าตีเลยนะ ยิงไหมครับ ยิงยังไม่ได้นะฮะ ระยะไม่ได้ <laughs> โอเค ได้แล้วครับ ยิงไป ยังไงฮะ หนึ่งลูก พุ่งชนเลยไหม ผมว่าน่าจะยังไม่คุมนะ โอเค ต้องมาดักข้างหน้านะครับ ทำให้เคลื่อนที่ต่อไม่ได้ เอาได้อยู่นะ มันยิงเบาอยู่นะฮะ จริงๆ จังหวะนี้ต้องพุ่งชนนะครับ ถ้าไม่พุ่งชนเนี่ยเขาหนีขึ้นบกนี่ จบเลยนะฮะ ยารินี่ไร้ประโยชน์เลยนะฮะ เอาเรียบร้อยครับ หนีขึ้นบกได้แล้วนะฮะ ไม่พุ่งไม่ชนนะ ตรงนี้ Sleeper Ambush ผุดขึ้นมาอีกนะครับ โดนยิงไปสิฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมอากลางเลยนะฮะ เอ็ม ซี วี ตรงนี้เจอทหารวิ่งลงมายิงสิฮะ ไม่น่ารอดนะครับผมต้องพับเก็บอีกทีนึงแล้วยังไงครับผมว่าแตกเรียบร้อยครับผมโอ้โห มันหนีไม่ทันนะมันติดแอนิเมชันนะครับผม แล้วมีการ drop ระเบิดบอลลูนลงมาอีกนะ ว้าว ยังไงล่ะครับ เทงูก็โอ้โหไล่เคลียร์แบบไม่กลัวอะไรเลยนะระเบิดลงมาตรงนี้ก็แทบไม่ได้ทำประโยชน์นะฮะ เรียบร้อยครับติดสองบั้งนะ แล้วรถเก็บแร่คันนี้ว่าไงฮะ สลับไปใช้ปืนกลยิงสู้กับเทงุไม่ไหวนะฮะบึ้มไปแล้วนะครับ โอ้โห เอ๊ะว่าแต่อ๋ออิซาชาบอฟฝั่งสีน้ำเงินนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอิซาชาอ๋ออิซาชาบอฟไม่ได้ใช้ Honorable Discharge โอเคเข้าใจแล้วลืมนะลืมแล้วตรงนี้ว่าไงอะ โรงไฟฟ้า บึ้มไปแล้วนะฮะลงน้ำครับผมเรียบร้อยส่วนตรงนี้ เทงุก็สู้กับทหารราบอยู่นะทั้งฝูงเลยนะครับถอยหลังกลับมาตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่เหลือสิ่งก่อสร้างอยู่แค่สองหลังนะก็คือโรงเก็บแร่กับโรงรถสองโรงนี้นะ แล้วประเด็นคือไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยนะเพราะฉะนั้น production เทงูเนี่ยมันจะออกมาช้ามากนะตรงนี้ทำพลีชีพเรียบร้อยครับผม โอ้โห ตรงนี้ยังไงครับ Tank Buster เหลืออยู่สองคนฮะยิงเข้าไปที่ Mecha Bay เลยนะฮะ โรงประกอบหุ่นรบจักรกลนะฮะ ชื่อภาษาไทยนะ มันมีเวอร์ชันภาษาไทยอยู่นะ Red Alert สามเคยมีนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่ไม่มีแล้ว เว้นแต่คุณจะไปซื้อเอ่อ คีย์ ซี ดี คีย์รุ่นเก่าอะที่มันยังมีภาษาไทยอยู่อันนี้คือของ Official นะฮะ เทงูบึ้ม จี จี ครับ ไม่รอด อุ้ยรอด เหลือเชื่อนะเหลือเชื่อโอ้โหควบคุมดีมาก เหลือโรงเก็บแร่หนึ่งโรงก็ยังจะเอาไว้อีกนะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับฝั่งเสียเงิน โรงทหารตรงนู้นยกทิ้งไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ต้องสร้างสร้างจากตรงนี้นะฮะ รถเก็บแร่ว่าไง ไม่ได้กดสร้างใหม่นะทรัพยากร ก็หมดด้วยนะครับ แล้วทหารกว่าจะออกมาได้สักคนโอ้โหโอ้โหหุ่นแมลงปอออกมาปุ๊บโดนยิงปั๊บเลยนะ มีเทงูบินคุมน่านฟ้าอยู่นะจังหวะเมื่อกี้ drop ลงมายิง Tank Buster ตาย Imperial Warrior วิ่งมายังไงครับชักดาบวิ่งเข้าบ้านได้ทันแค่คนเดียวนะอีกคนหนึ่งไม่ทันนะ จังหวะนี้ยิงไปที่โรงเก็บแร่เลยนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงินมาเจอแล้วนะฮะ จี จี ครับ ไม่รอดนะฮะฝั่งสีน้ำเงินชนะฮะ เหลือสิ่งก่อสร้างหลังสุดท้ายนะครับจังหวะนี้ โอ้โหสู้จนตัวตายนะครับขายทิ้งเลยนะครับบึ้มไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ คูบาลิบรา has been defeated นะฮะ เป็นการยอมแพ้แบบ ค่อนข้างยืดเยื้อนะฮะ อ่ะชัยชนะได้ตกเป็นของคุณอีซาชาบอฟฝั่งสีน้ำเงินนะครับผมโอ้โหดูจำนวน unit สิฮะ แทบจะนอนราบกับพื้นอยู่แล้วนะฝั่งสีเขียว สิ่งก่อสร้างนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เหลือแค่นี้นะครับทรัพยากรยังไงครับมีการเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาแต่ว่าฝั่งสีเขียวนี่จะเยอะกว่าเพราะว่าเขาขยายโรงเก็บแร่ไง อ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แพ้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ